กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม
เปิดแอร์บ่ได้แล้วไอเปิดแอร์แล้วไอนะ
วันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมากินข้าวอยู่ที่ครัวบุญเลิศเนาะครับเป็นครัวของคุณพ่อบุญเลิศคุณแม่ท่อน เป็นลูกสาวลูกชายแม่แน่นอนคุณยายเนาะแม่เนาะ
จ้า
ลูกสาวลูกเขยบอก
ลูกสาวลูกเขย
โอ้ลูกสาวลูกเขยครับเพิ่นเป็นคน
จ้า
ทำกิจการอยู่นี่ครับผมโอ้แซ่บแห้ง
สาวลูกเขย
เพราะว่าจะเป็นตำบักหุ่งเพราะว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นข้าว จังสี่กระแซบครับวันนี้พอเที่ยงก็ซัดไปสามอย่างเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่ามาก็บ่ได้มากินข้าวอย่างเดียวได้ครับท่านผู้ชมว่าแม่นว่าข้าวแซ่บอย่างเดียวเฮาต้องมาติดตามตัวเลขกับคุณแม่ท่อนครับผมเพราะว่างวดที่ผ่านมาที่แม่เพิ่นให้ไปเพิ่นว่ายังพอได้มั่นใจปานใด ฉะนั้นแล้วพอเที่ยงมาก็ต้องมาติดตามอีกครั้งหนึ่งว่าแม่เรามั่นใจระบ่งวดนี้ ถ้ามั่นใจแล้วเป็นตัวใด พอได้ยินข่าวๆอยู่ว่า มันจะมีหนึ่งนำว่าซั่น <laughs> มันคล้ายๆมันจะเข้าคือเลขกับคุณยายเลยบัดนี้ท่านผู้ชมเนาะไปครับบ่หลายยายห่างไปฟังจากปากคุณแม่เลยว่าจะเป็นตัวใดกะต้องฟังจากปากคุณแม่ท่อนพร้อมๆกันครับผมเนาะ สวัสดีครับแม่อากาศสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
มันมันเป็นจังไดแม่ตัวที่ที่แม่ว่าตัวนั้นเก้าสี่ศูนย์มัน มันเป็นจังได
เก้าสี่ศูนย์กับฝัน เกี่ยวกับบักพร้าวเนาะงวดอันไหนไปก่อนนั่นราคาบักพร้าวเขานั่นว่าสี่สิบบาท
ครับ
แต่ก็ ว่าสี่ศูนย์นั่นนั่นล่ะจักว่ามันจังไดก็ลองลองลองคิดเบิ่งกันมักก็จังค่อยจัดคัดกับพานคือว่าหั่นล่ะ
ครับ
เป็นแนวทาง แต่ว่ามือบัดนี้หลังจากที่ให้อันสี่ศูนย์ไปแล้วก็สองสามมือมาก็มาฝัน
มาฝันอีกบ่แม่
ฝันอีก ฝันว่า เขาเจ้ามากินข้าวข้างเฮือนข้างบ้านเลขที่หนึ่งสามแปดแต่ว่าเขากินอยู่ข้างคนละ
คนละทิศ
กินอยู่ข้างคนละทิศ
คนละทิศ
คนละทิศ
อื
แต่ที่นี่คนที่มากินนั่นผัดบ้านติดกัน
ม ครับ
บ้านติดกันไอ้แต่เขาก็เล่นนักคือกันล่ะแต่ว่าเขาก็
โอ้เพิ่นก็มักคือกัน
เคยมีโศกอยู่เคยเคยเคยมีโศกอยู่
ครับ
แต่ที่นี่ฝันเกี่ยวเพิ่น เพิ่นมากินข้าวข้างเฮือน ไงเฮ็ดหยังกันอยู่ว่า กินข้าวไงให้กินน้ำแหน่ก็เลยว่าจังซี่
แม่แม่น่ะบอกเป็นคนถามเพิ่น
อ่า ถามเพิ่นว่าให้กินน้ำแหน่ว่าซั่นให้กินน้ำแหน่ให้กินข้าว
อ๋อ
เลยโดดไปกินข้าวน้ำเพิ่น แต่ว่าคนข้างเฮือนนั่นบ้านเลขที่เพิ่นพันหนึ่งสามเก้า
โอ้เพิ่นเพิ่นกินอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสามเก้าบ่แม่
กินบ่ได้กินที่บ้านเพิ่นแต่ว่ามันมันมัน
มันมันอยู่ติดกัน
ก็ ติดติดกัน
อ๋อมันอยู่ติดกันครับ
อยู่ติดกันบ้านเพิ่นกับบ้านแต่ว่ามันเป็นช่องว่างอยู่ดอกแต่ว่ามันอยู่ติดกันนั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าคันเคยฝันเกี่ยวเพิ่นเพิ่นเพิ่นนี่ก็เคย เพิ่นเคยถือเลขหลายเลย
โอ้เพิ่นก็มัก
เพิ่นก็มักคือกันแต่ว่ามามาบ้านเลขที่เพิ่นนั้นหนึ่ สามเก้า
อืมงามครับหนึ่งสามเก้า
นั่นล่ะ อ่าฝันเห็นเพิ่น
ถ้าตัดเลนนี่ก็ไปเข้ากับเลขของคุณยายเนาะไอ้ไม่ใหญ่เนาะ
อืม
ของคุณยายกับหนึ่งเก้า
แม่น
อืม
เก้าหนึ่งเห็นบ่ครับท่านผู้ชมจะมีในหันก็มีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง คือจังพ่อเที่ยงบอกอีดีครับท่านผู้ชมหลายๆคนหลายๆท่านที่พ่อเที่ยงไปติดตามมาเนาะไปถามความฝันบ้างได้สูตรหัวคำนวณบ้างเป็นหยังจังจะมีเลขเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านำตลอดแต่เลขมีเก้าตลอด
อืม
อย่างของเมทอนคือกันเก้าสี่ศูนย์ก็ถือว่ามีเก้าเด้
อืม
แล้วก็มีศูนย์มีเก้าโอ้ลืมขึ้นพอเก้าสี่ศูนย์ตัดออกมันก็เป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ถือ
อืม
เออหมุนเอาเนาะแม่เนาะ
แม่นจริงนะ
แม่น
ถือว่า
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่สี่เก้าตัดเนาะมันก็
ค่ะ ถือว่าเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับคนที่จะเล่นเลขตัวนี้
อืม
ที่จะลงทุน
ที่จะลงทุน เออ ลงทุน ลงทุนกับเลขตัวนี้
แต่ว่า หนึ่งสามแปดคือสิบ่มาเนาะแม่เนาะสามแปดนี่เนาะ
ก็จังว่านี่ล่ะมันอยู่ข้างเฮือนแต่ว่าเฮือนมันก็แต่ว่าพิแต่ว่าอยู่กินอยู่ข้างเฮือน
ครับ
แต่ว่าข้างเฮือนแต่ว่าคนที่มากินน้ำผัน ผัดคนอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสามเก้า
อืมแต่ว่า
แต่ว่ามัน
หนึ่ง หนึ่งสามเก้าหนึ่งสามแปด
มันอยู่ติดกันมันอยู่ระหว่างเคิงเคิงนะเพราะว่าของเพิ่นนั่นอยู่ช่องทั้งปี
โอ้โห
บัดนี้มันเป็นช่องว่างนี่บ้านบ้านเจ้าของอยู่นี่หนึ่งสามแปดมากินอยู่จังซี่นะ
ครับ
กินอยู่ไอ้
อ๋อแต่ว่าก็ระวังด้วยครับ
อ่า
มันมียังมีหนึ่งแปดอยู่เด้อหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่เขาเจ้าก็ว่าเลขดังเด้อนี่
อ่า อ่า
จริง
หลายคนหลายอันนี้ถามหาอยู่ได้หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
บัดนี้ก็เลยคิดว่าคันแม่น มันสิมาอีกอยู่บ่แปดสามหนึ่งตัวกลับเพราะว่ามันอยู่ทางข้างนะมันบ่ได้อยู่ตรงๆนะ
โอ้เป็น โอ้แม่แม่คิดว่าเป็นแปดสามหนึ่งบ่บัดนี้ โอ
แม่น เพราะว่ามันกินข้าวข้างเฮือนแล้วก็เขาก็มาขายของข้างเฮือนอีก
้ ครับ อ๋อ
ขายของขายหยังนะอยู่ข้างเฮือนอีก
ครับ อ๋อ
ว่า มันคือฝันอีหยังอีกสิคือเก่าแท้แต่ว่าอยู่คนละอยู่คนละข้าง
แต่ว่ามันมันมันบ่ตรงกับกับอยู่ขึ้นในบ้านปานใดเนาะแม่เนาะมันเป็นเสียงเนาะ
บ่ บ่บ่เป็นเสียง
โอ้ คือสิแม่นก็แม่ว่าบ่
มันมันบ่ตรง
<laughs> มันเป็นเสียงเสียงแหม
<laughs> จังว่าที่ล่ะ
เออ
นี่ล่ะ มีส่ำนั้นล่ะที่ว่าจำได้ก็ถ้าพูดแล้วก็เบิ่งอีกจักสามสี่มื้อพุ่นที่อีกสี่มื้อห้ามื้อใกล้ๆมื้อ
ใกล้ๆมือออกแม่นบ่แม่
ช่วงใกล้ใกล้มื้อ
ใกล้ๆมือออก
อ่า
แม่น
เพราะว่างวดก่อนนี่แม่เล่านั่น เราได้ตรงๆเด้มือออกเรื่อยมือก่อนมือจะออกนั่นเนาะแม่เนาะ
แต่จักสิเข้าสุดใดเพราะว่าฝันเห็น ฝันเห็นใส่ข้าวใส่บาตรเห็นพระใส่ใส่เอาข้าวใส่ใส่บาตรใส่หยังนำกับนั้นน่ะนะเลขสิเข้าอยู่บ่ก็ว่า
ว้าย คันเห็นพระกันมีเก่าแล้ว
อ่านั่นแหละ
แม่แม่บ่ได้เอาเสียงจักตัวบ่
บ่บ่บ่ได้เสี่ยงจักโตเลยเลข้
โอ บ่ได้เสียงเลย
อืมบ่ได้เสี่ยงเลย
แต่ว่าถือว่าฝันดี
อืม
ฝันดีอยู่ครับ
แต่
อืม
แต่คุณแม่จะเอาไปเสี่ยงบ่คะ
หือ
คุณแม่ว่าคุณแม่สิเอาไปเสี่ยงบ่คะ
มันบ่รู้จักเสี่ยงเลขนะบ่บ่เสี่ยง
โอ้แม่แม่บ่เสี่ยงจักเที่ยววันซะโอ้
บ่ ซื้อคือบ่เสี่ยงเลยคันแม่นฝันฝันได้ก็คือจั่งอันนี้เลยนะ
อ๋อ อ๋อ
บ่เคยเอาไปเสี่ยงจักเทื่อเลข
บ่บ่มักเสี่ยงเลข
บ่บ่มักเสี่ยงเลข
ค่ะ
แต่ละคนก็บ่จะบ่คือกันเนาะยายบัวเนาะบางคนผัดได้มาคืออย่างคุณยายสองเจ็ดศูนย์บัดนี้ยายของผัดเอาไปเสี่ยงบัดนี้
แม่น อืม อ่าบ่เคยอันนี้
เออ
แม่นแม่น
ถ้าแม่นคิดว่าสิได้ก็ต้องมีคนมานอนนำอยู่นำอิหยังจั่งซี้ก็ถือว่าเลขอยู่แล้วนะ
ครับ โอ
อืมถือว่าคุณแม่
้
อืม
มั่นใจบ่คะคันมันฝันแนวนี้
อืม
อื
แม่น
มอ๋อความฝันแต่ละคนก็บ่คือกัน
กับมันกับได้กินได้อยากได้หยังได้ข้าวได้ของจั่งซี้เลขเขา
บ่เหมือนกัน
ครับ
ถูก
อืม
นั่นน่ะ
แต่ว่าก็ถือว่าเลขงามนี่เนาะถึงว่าจะเป็นตัวเก่าแม่นคันคันหมุนเอามันก็ยังงามอยู่หนึ่งสามแปดจังซี่ก็เป็นแปดสามหนึ่งคือแม่เราว่าจังซี่
เลขงาม แม่น แต่ว่าแต่ว่าคันสมมุติว่าไผจะเล่นนี่ก็อาจจะซื้อขึ้นซื้อลงเอาก็ได้
แม่นแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งจังซี่เนาะ
อืม
อืม
แม่น
มันก็ใกล้ๆกันเนาะ
ใกล้กันแม่ใกล้กัน
อ่า
อืมเพราะว่ามันมันบ่คือแต่งวดก่อนงวดก่อนแม่จะฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ตรงเป๊ะเลยเนาะ
แม่นตรงเป๊ะเลย
ครับ
ต้นเที่ยวที่ว่ามันออกแปดสามนี่ตรงเลยบ้านเขามาทุบเลยหน้าบ้านอยู่ในบ้านเลย
มัน ครับ อืม
แต่ว่านี่มันอยู่ข้างบ้าน
มันจะมีสองบ้านเลขที่บอกง่ายๆซะเนาะ
แม่น
เอ๊ะ
ระหว่างหนึ่งสามเก้ากับหนึ่งสามแปดมันติด
แต่
อืม
กัน
ว่าถ้าคุณแม่ว่าอยู่ข้างบ้านหรือว่าเลขอาจจะไปข้างข้างเหรอ
ก็จังซั่นเท่าล่ะก็จะว่า
ข้างใดข้างหนึ่ง
ก็จะว่าแม่เราบอกไงมันมันจะมีหนึ่งมันจะมีหนึ่งสามแปดกับหนึ่งสาม
เออ
เออ
เก้าอย่างว่า
อืม
เลขอยู่หันมันจะเป็นบ้านเลขที่สองบ้านมันอยู่อยู่ข้างๆ
คันเฮาคันเฮากลับเฮาก็แปดสามหนึ่ง
ครับ
อืม
หรือว่าจั่งซี้ตัวนั้นก็บ้านเลขที่ตัวนั้นก็สามเก้าหนึ่งไปจั่งซี้
แปด ครับ อ๋อน่าได้บ่สามเก้าหนึ่งจังซี่นี่
อ่า อ่า
อืม
ก็จะเฉียดกันไป
เพราะว่ามันหนึ่งหนึ่งสามเก้า
อืม
อืม
เขียนไว้ติ
ก็ต้อง
อยู่ทางข้าง
ก็ต้องให้ เอฟ ซี เพิ่นลองพิจารณาเบิ่งอะเพราะ
เออเขียนไว้
อ่า
ว่า
แมน
เพราะว่าลางคนนี่อาจจะมีแนวแนวคิดที่บ่คือกัน
พิจารณาเบิ่ง
แมนบางคนบางคนเพิ่นแปลเป็นเด้เอาอีหลี
แม่นก็นะ
บางคนจะแปลเป็นก็เขียนใส่ใส่ละข้างนี่ล่ะแปดสามหนึ่งกับแปดหยังเกาะของแม่แล้วหนึ่งสามแปดกับหนึ่งสามเก้าวันเลขที่นั่นที่ได้มาใหม่
อืม
เอาหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าเนาะ
หรือที่ อ่าบอกว่าเป็นแปดสามหนึ่ง
เออแปดสามหนึ่ง
แม่เราบอกว่าแปดสามหนึ่ง
อืม
มันเป็นหนึ่งสามแปดตัวเก่ามันก็สีโพดเท่านั้นแหละเว้ยมันก็สีหลายโพด
มันก็
สี่งวดนะ
เออ
เอาแปดสามหนึ่งเขียนแปดสามสี่
แปดสามหนึ่ง
เป็นบ้า
ยังไปเขียนแปดสามสี่วะ
ไม่เขียนยังแปดสามหนึ่งก็แปดสามสี่ก็เป็นบ้าอยู่
เบิ่งครับท่านผู้ชมบอกให้เขียนแปดสามหนึ่งเขียนแปดสามสี่แอดมินไอ
เออบ้าบอเข้าใจ
แล้วก็แล้วก็หนึ่งสามเก้าวันนี้
เดี๋ยวนะ
อันหนึ่งสามเก้าตัวนั้นเขียนตรงเลยหนึ่งสามเก้าไม่ต้องไปขีดดอกสร้างมันบ่เป็นหยัง
หนึ่งสามเก้าเนาะ
ถ้าถ้าบ้านเลขที่แม่ท่อนนี่จะเป็นหนึ่งสามแปดครับผมท่านผู้ชมแต่พอเที่ยงก็ว่าอู้มันออกดูแหละครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ยังงวดที่ผ่านมาแม่เราก็ได้ย้อนบ้านเลขที่นี่แหละครับก็คือหนึ่งสามแปดงวดนี้แม่เราได้ว่ากินอยู่ข้างๆมันสิเสียงไปยังสี่บ่เป็นแปดสามหนึ่ง สามแปดหนึ่งจังสี่บ่
อืม
แต่ว่าอีกบ้านเลขที่หนึ่งกันอยู่ข้างๆกันครับท่านผู้ชมก็เป็นหนึ่งสามเก้า แม่เราว่าหรือจะเป็นสามเก้าหนึ่งจังสี่นะครับท่านผู้ชมกลับไปกลับมาเนาะ อันนี้ก็แต่ว่ากะให้ความมั่นใจยังพอได้มั่นใจเต็มร้อยเป็นบ่แม่
ก็มันก็ฝันจังซี่เนาะ <laughs> ก็จะบ่ทันได้ <laughs> เพิ่นมั่นใจปานใดแล้ว
แต่ว่าขันฝันขันสมว่าเฮามาฝันอีกจักมือนึงได้อยากได้กินจังซี่นี่มั่นใจแม่นบ่แม่
แม่น
ว่าเลขอยู่ในนี่ล่ะแม่นบ่
แม่น
อื
แม่น
มฉะนั้นแล้วก็ต้องบ่พลาดครับท่านผู้ชมต้องเดินทางมาหาคุณแม่ท่อนอีกครั้งหนึ่ง ก็บ่แน่ครับบางเทื่อเหลืออีกมื้อสุดท้ายจังซี่แม่เราฝันคือจังหวัดที่ผ่านมา
อืม
เราฝันว่ามีคนมาจับมาจับไปเนาะแม่เนาะ
มามามาจี้มาป่นมาจี้
มาจี้มาปล้นแม่ในบ้านเลยเห็นบอกมันก็ออกบ้านอีกทีคุณแม่เราอีดี
อ่า อืม
เราเป็นคนที่ฝันแม่นอยู่ครับท่านผู้ชมแต่ว่า จะฝันแม่นปานใดก็ต้อง ถ้าล่อมึงอีกเพื่อว่า ได้เลข ชุดนี้มาอาจจะได้ฝันว่าได้สิ่งได้ของจังซี่เนาะแม่เนาะ
อืม จ้า
มันก็สิได้มั่นใจว่าเออตัวนี้ละแม่บอกมันเนาะแม่
อืม
อืมครับผมเอา กาดยังพอเที่ยงในให้เบื้องนี่แหละครับผม
อืม
คุณแม่แล้วมีซ้ำนี่แล้วก็มาบอกสู่ซ้ำนี่ฟังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงกาเอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องในเบื้องกันนี่จะเป็นชุดแรก
จ้า
ชุดแรกที่แม่เราเราฝันว่าได้ได้ไปซื้อบักพร้าว
จ้า
เออมีคนถามอยู่ว่าแม่ซื้อบักพร้าวจะกิโลว่าซั่น
โอ้จักว่าจักโลบักพร้าวนั่นก็ เขาขูดให้บัดบ่ได้บ่ได้ว่าจักโลเขาขูดใส่ถุงให้ก็ว่าว่าซื้อบักพร้าวว่าว่าโลละสี่สิบบาทเขาก็ขูดใส่ถุงให้เลย
เอ
เขาก็บ่ได้สั่งได้หยังนั่น
อ ครับโอ้เอา
จักว่าได้จักหน่วยก็บ่ฮู้ แต่ว่าเขาใส่ถุงให้เลยนั่น
แต่ว่า จำกัดมันก็คือแค่สี่สิบบาทนะแม่เนาะอ๋อ
แม่นจำกัดก็สี่สิบบาท
อืม
กันนี่แหละตัวสี่สิบบาทนี่นำก็คือคิดว่า สิมาตัวนี้นำก็
อ่าบ่หลายครับ
ก็ เพราะมัน ก็ขึ้นลงแต้ม แต้มหนึ่งอะนะนั่นสามเก้าสี่สิบ
เออแม่นสามเก้าสี่สิบแม่นความแม่แล้วว่า
<laughs>
โอ้อันหนึ่งอันหนึ่งหนึ่งสามเก้านะครับท่านผู้ชม
อ่า
เห็นบ่นี่หนึ่งสามเก้าอันนี้มันเก้าสี่ศูนย์มันก็ถึงแต้มหนึ่งคือวานล่ะ
อ่า อ่า
เนาะ แม่นบ่หรือบ่เที่ยงบ่ผิดบ่ <laughs> เอาก็ตามนี่แหละครับผมตามที่แม่ท่อนเพิ่นเขียนให้นี่แหละครับเนาะ
อืม
แม่เราฝันแนวใดเราก็บอกสู่ฟังแนวนั้นแหละครับพอเที่ยงกาแค่มานำเสนอเพื่อว่าเอาไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องให้แค่เป็นแนวทางครับผม
อ่า อ่า
แนวทางประจำงวดของวันที่สามสิบธันวาคมนะครับเนาะ
ใช่แล้ว
แนวทางของฉลากกินแบ่งรัฐบาลไผมักก็ค่อยจัดเนาะแม่เนาะกัดไก่ผ่านเพราะว่าให้เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้า เป็นแนวทาง
อืมแต่ว่าแนวทางของคุณแม่นี่อย่าลืมเด้อหลายงวดได้ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็ได้หลักแสนครับผมได้เป็นแสนบ่แม่นแสนซื่อๆจักสิแสนเท่าไหร่หรือหลายหลายแสนสองแสนสามแสนก็บ่ฮู้แต่แม่ว่าเราว่าเราได้หลายอยู่งวดที่ผ่านมาพอเที่ยงก็บอกว่าเก่าลำเนาะแต่ว่าเพิ่นมีโชคมีดวงดีพอเที่ยงถึงว่ามาติดตามให้ ก็ยังพอเที่ยงเคยบอกไปล่ะครับว่าคุณแม่ท่อนนี่ถ้าเพิ่นฝันนี่จะแม่น เก้าสิบเก้าจุดเก้า คุณแม่นี่ถ้าฝันถ้าบ่ฝันคือบ่ฝันเลยแต่ก่อนพอเที่ยงมานี่สิบ่ได้เลยความฝันจะได้แต่นำคุณพ่อบุญเลือด แต่ว่าคันคุณแม่ฝันปั๊บมักจะแม่นก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับผมเนาะที่ขาดบ่ได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่ครับผม
จ้า
ใจความฝันดีๆตัวเองได้ไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง
จ้า จ้า
คลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความโชคดีและโชคดีเฮงๆรวยๆต้อนรับปีใหม่ถูกหวยรวยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสุขสุขคนเด้อครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
จ้าดีจ้าดีจ้า